ตอนที่ 2 ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับผมพี่พอเพียง ในตอนแรกเราได้รู้จักและเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกันไปแล้ว ต่อจากนี้เราจะตามไปดูกันต่อว่า เราจะสามารถนำพระราชดำรัสนี้มาปรับใช้ได้อย่างไร เพื่อให้เข้ากับวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ ในสังคมยุคโลกออนไลน์ของเราได้ค้นหาความหมาย และพบบทสรุปไปพร้อมๆกัน พี่พอเพียงขอพาทุกคนย้อนกลับไปฟังพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 กันอีกสักครั้งนะครับ เศรษฐกิจพอเพียง พอเพียงมีความหมายกว้างขวางยิ่งกว่านี้อีก คือคำว่าพอ ก็พอเพียงนี้ก็พอแค่นั้นเอง คนเราถ้าพอในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าประเทศใดมีความคิดอันนี้ มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณ ซื่อตรง ไม่โลภ อย่างมากคนเราก็อยู่เป็นสุข พอเพียงนี้อาจจะมีมากอาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิตดาลัย วันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2541 จากพระราชดำรัสเราสามารถตีความได้ดังนี้ครับ พอมี พอกิน เพียงนี้ก็พอ แปลว่า เศรษฐกิจพอเพียง 1. พึ่งพาตนเอง อัตหิอัตโนนาโถ พอมี พอกิน เพียงนี้ก็พอ อุ้มชูตัวเองให้พอเพียงกับตัวเอง เราพออยู่ได้ไม่เดือดร้อนทั้งครอบครัวและสังคม 2. พอประมาณ พอมี พอกิน พอใช้ เป็นเบื้องต้นก่อน จึงค่อยสร้าง ค่อยเสริมความเจริญ และฐานะเศรษฐกิจขั้นสูงขึ้นไปตามลำดับ ไม่ใช้จ่ายเกินตัวฟุ่มเฟือย ไม่หยิบยืมเงินเพื่อนนะครับ 3. เดินสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ไม่สุดโต่ง ไม่โลภมาก งานปรับได้ยืดหยุ่นได้ ไม่รวยแต่ก็ไม่จน และไม่อดอยาก ทำแต่พอดี ตั้งมั่นอยู่ในความดี แค่นี้ก็พอเพียงครับ 4. มีภูมิคุ้มกัน ขยันหมั่นเพียรใฝ่หาความรู้ตลอดชีวิต รู้จักอดทนอดกลั้น ทำอย่างสม่ำเสมอ เสมือนเป็นวัคซีนคุ้มกันภัยให้กับชีวิตน้องๆด้วยนะครับ 5. มีเหตุผล จะทำโครงการอะไรต้องนึกถึงอัตภาพและสิ่งแวดล้อม เสียสละประโยชน์ส่วนตัวเพื่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของประเทศชาติ การมีเหตุและผลจะช่วยให้น้องๆ สามารถคัดกรองความถูกต้องได้อย่างเที่ยงตรงและไม่ลำเอียง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ ในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน 6. เป็นคนดี มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อตัวเอง ต่อหน้าที่และต่อสังคม มีคุณธรรม มีจรรยาบรรณ ขยันหมั่นเพียร ใช่แล้วการเป็นคนดีจะทำให้สังคม ครอบครัวของเราไม่ตกต่ำ และทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าอีกด้วยนะครับ 7. รู้รักสามัคคี เรื่องนี้พี่พอเพียงต้องขยายความหน่อยครับ แยกออกเป็น รู้ คือ รู้สภาพบ้านเมือง เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม รัก คือ รักงาน รักเพื่อนร่วมงาน รักบ้านเมือง สามัคคี คือ ถือเอาความรักความสามัคคี ปลองดองกัน หันหน้าเข้าหากัน ทำงานด้วยความเห็นอกเห็นใจกัน และทำด้วยความขยันหมั่นเพียร บริหารจัดการให้เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน คำเหล่านี้น้องๆท่องให้ติดปาก แล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับ และทั้งหมดนี้คือความหมายของพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียง ที่ถูกตีความแล้วสรุปเพื่อให้ประชาชนชาวไทยสามารถน้อมนำเอาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวัน ซึ่งได้ถูกพิสูจน์แล้วว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเป็นเสมือนวัคซีนที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับชีวิตเรา ครอบครัวและสังคมอีกด้วยนะครับ สำหรับตอนหน้าพี่พอเพียงจะพาน้องๆไปทำความรู้จักอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับเศรษฐกิจพอเพียงต้องคอยติดตามชมกันนะครับ